วิดีโอนี้เราจะมาพาทำขันหมากเบงแบบก้านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาฉีกตัวใบตองนะคะ ตัวใบตองเราจะทำเป็นสามส่วนนะคะ สามขนาดก็คือตัวกรวยด้านบน ตัวพันด้านล่าง แล้วก็จะเป็นตัวกลีบตรงนี้นะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ทำตัวกรวย อันนี้ความกว้างนะคะ ความกว้างประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เซนนะคะ เอาประมาณนี้ แล้วส่วนตัวขาด้านล่าง ขาด้านล่างเราจะ เอาที่ ขนาด สิบสอง เซนนะคะ ประมาณ สิบสอง เซน แล้วก็จะมีอันเล็กนะคะ จะขนาดที่ สาม สามถึงสี่ เซนนะคะ อันนี้จะเป็น สามจุดห้า นะคะ อันนี้เรากะกะเอาได้นะคะ เราจะมาม้วน ตัวนี้ไว้ เราจะเสียบดอกไม้ที่หลังหรือว่าม้วนใส่ดอกไม้ไปก่อนได้นะคะ เอาตามความสะดวกของเรานะ ก็ใช้เป็นตัวดอกพุดค่ะ ดอกพุดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำจากตัวยอดกันก่อน ตัวยอดนะคะ จับด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆม้วนลงมาได้เลย พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ให้พับลงมาแบบนี้ พับเก็บสันลงมานะคะ แล้วก็ ม้วน ได้เลย จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บได้เลย ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะมาทำ ตัวนี้เตรียมไว้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมดก็คือฝั่งละห้านะคะ รวมทั้งหมดก็ยี่สิบอันนะ ต่อหนึ่งข้างนะคะ ให้จับตัวใบตองมาแบบนี้ค่ะ วางตัวดอกไม้ลงไปแบบนี้นะคะ ประมาณกึ่งกลาง จับไว้ในลักษณะนี้แล้วก็พันเลยค่ะ เราก็เย็บไว้นะคะ ดูอีกทีนะ วางแล้วก็ม้วนได้เลยค่ะ เราก็จะทำเตรียมไว้ วิธีเย็บติดประกอบ วางลงไปเลยนะคะ อันแรกเราจะวางปิดตัวแม็กตรงนี้ กะความยาวประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือบีบไว้แบบนี้ค่ะ เราจะจะได้เย็บได้ง่ายๆนะคะ อันต่อไปก็จะทำใส่ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ แล้วก็เย็บได้เลย อันที่สาม วางสับวางลงไปแบบนี้ค่ะ ใช้มือหนีบไว้เหมือนเดิม แล้วก็เย็บได้เลยค่ะ อันที่สี่ อันที่สี่ก็วางฝั่งตรงข้ามกัน จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เย็บลงไปได้เลย ได้แบบนี้แล้ว เราก็ติดตัวต่อไปเลยค่ะ เราจะวางให้ลักษณะเขาตัวปลายตรงนี้เท่ากันนะคะ เราจะไม่หลั่นลงมาแบบนี้นะ เราจะวางให้เขาเท่ากันไปเลยค่ะ นี่แบบนี้ แล้วก็เย็บไปได้เลยค่ะ วางให้เขาเท่ากัน อันต่อไปค่ะ สังเกตดูสองฝั่งนะคะ เขาจะได้ตรงกันเนาะ แล้วก็เย็บลงไปได้เลย ถ้ากลัวเขาไม่อยู่เราก็เย็บเพิ่มได้นะคะตรงนี้ ก็จะได้เป็นสามแล้วต่อไปก็ชั้นที่สี่นะคะ เห็นไหมคะ เราจะทำเท่ากัน ตัวเขาก็จะเป็นก้านออกมาแบบนี้ ก้านไล่ออกมาแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราวางเราจะวางให้เขาเท่ากันนะคะ ดูข้างบนอีกทีนึง จับเขาให้ตรงๆ แล้วก็ เย็บได้เลยค่ะ อันสุดท้ายนะคะ อันที่ห้า หลังๆมาเราสามารถวนได้นะคะ เราไม่ต้อง เออ ทำไขว้ก็ได้นะคะ เราทำวนได้เลย ก็เย็บ ก็จะได้ครบ ครบทั้งหมดแล้วนะคะ แบบนี้ ทีนี้เราได้ครบทั้งหมดแล้ว เราก็จะเอาใบตองที่เราฉีกไว้เตรียมไว้อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ที่ปูวัดความยาวไปให้แล้วนะคะ เราก็จะพับทบลงมาแบบนี้ค่ะ พับครึ่งลงมานะคะ เราก็จะเอามาพันขาขันหมากเบงของเรา วางลงไปเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆกำ ค่อยๆหมุน ชึบ นั้นเราก็ เย็บ แล้วเย็บไปได้เลย อันนี้ลูกแม็กปูมัน ไม่ค่อยจะดีแล้วนะคะ ตัวเย็บไม่ค่อยจะดีแล้ว มันก็จะเย็บแล้วก็หลุด เราก็ตัดขาออก นิดนึง เอาให้พอเขาตั้งได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวด้านบนเราก็เสียบดอกไม้ใส่ได้เลยนะคะ งานของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย ประยุกต์ดัดแปลงได้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ